สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของยายแลเนาะจ้ะกลุ่มหวยไทยเลยชุดสามโต ต่อด้วยชุดสองโตเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเลขมหาเฮง ตกท้ายโดยแนวทางของแอดญ้ออินเตอร์เนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมิน ก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทาง ของยายแลกันก่อนเลยจ้ะซึ่งก็เป็นชุดสามโตเนาะจ้ะ ชุดสามโตยายแลกลุ่มหวยไทยเลย ซึ่งก็ให้มา สิบสองหางด้วยกันเนาะจ้ะสามโตสิบสองหางซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขแปดห้าหก หกหนึ่งห้า สี่หนึ่งหก สี่แปดหก หกสามสอง แปดศูนย์หก แปดห้าสอง แปดหกสอง แปดหนึ่งเจ็ดและหกห้าแปดจ้า แล้วก็เน้นให้มาหาหางเอาจ้ะชุดสามโตเน้นให้หาหางซึ่งก็คือแปดห้าหก สี่หนึ่งหก แปดห้าสอง แปดหนึ่งเจ็ดและหกห้าแปดจ้าวงเน้นให้แล้วมักก็ไปจัด lottery ได้พี่น้องเด้อชุดสามโตจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่ชุดสองโตเนาะจ้ะรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลักห้ากับหลักหกเด้อพี่น้องเด้อเด่นห้ากับหก ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขห้าหก หนึ่งหก สามสอง ห้าสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า แปดหก ศูนย์สองหกสองและห้าแปดจ้าวงเน้นให้หาหางแล้วจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขห้าหก หนึ่งหก ห้าสอง หนึ่งเจ็ดและห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดยายแล แคปไว้เบิงจดไว้เบิงกันเด้อจ้า ชุดสองโตให้มาสิบหาง เน้นให้ห้าหางจ้ะนั่นก็คือห้าหกหนึ่งหก ห้าสองหนึ่งเจ็ดและห้าแปดแคปไปเบิงจดไว้เบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งก็เป็นสูตรสองตัวล่างเนาะจ้ะงวดนี้ก็ให้เด่นไปที่หลักศูนย์กับหลักหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเด่นศูนย์กับหนึ่งหลักศูนย์ก็มีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดและศูนย์เก้าต่อด้วยหลักหนึ่งมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าจ้าเน้นให้ไปที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดแพนแพนพารวย มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเลขมหาเฮงกันต่อเลยจ้ารัฐบาลไทยหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งก็ให้มาสองโตสองหางแล้วจ้าสองโตบนล่างสามหนึ่งและสามแปดจ้าสามหนึ่งและสามแปดแนวทางเลขมหาเฮง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดญ้ออินเตอร์กันต่อด้วยจ้ารัฐบาลไทยหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งวันนี้ให้เด่นบนไปที่หลักหนึ่งกับหลักเจ็ดนะจ้ะเด่นบนหนึ่งกับเจ็ดให้วิ่งไปที่หลักหนึ่งจ้ะ ชุดสามโตที่ให้ก็คือสองเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง ต่อด้วยหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งและ เจ็ดเจ็ดหนึ่งจ้าต่อด้วยชุดสองโตห้าหนึ่ง หกหนึ่งและเจ็ดหนึ่งจ้าสองโตบนห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งและเจ็ดหนึ่งจุดสามโตเน้นให้ไปที่สองเจ็ดหนึ่งและห้าเจ็ดหนึ่งจ้ะต่อด้วยตัวรองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งและเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างก็ให้ตัวเด่นไปที่หลักเก้ากับหลักสามล่างเด่นเก้ากับสามให้วิ่งไปที่หลักเก้าจ้าชุดสองตัวล่างที่ให้มาก็คือเก้าสาม เก้าหกและเก้าเจ็ดจ้าเก้าสาม เก้าหกและเก้าเจ็ด ตัวฟันบนฟันให้ไปที่ห้าเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อฟันบนสามตัวเม็ดเดียวห้าเจ็ดหนึ่งต่อด้วยเจ็ดหนึ่งต่อด้วยแนวทางสองตัวล่าง ฟันให้ไปที่เก้าสามแล้วจ้ะ ฟันบนสองตัวเจ็ดหนึ่งฟันล่างเก้าสามจ้าสามตัวเม็ดเดียวห้าเจ็ดหนึ่งแนวทางแอดญ้ออินเตอร์แคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดยายแลชุดสามตัวต่อด้วยชุดสองตัวแอดยายแลเนาะจ้าแอดเป็นแผ่นพารวยเลขมหาเฮงแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันจ้าท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆรับทรัพย์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า